ไม่ว่าจะอิ่มแค่ไหนทำไมกระเพาะเราถึงมีที่ว่างสำหรับของหวานเสมอ แม้ผ่านมื้อหนัก หรือมีกระเพาะแยกแบบที่หลายคนเข้าใจ เรียกว่าหลายคนคงคุ้นเคย หากทานอาหารอิ่มมากจนแทบขยับตัวไม่ได้ แต่พอพูดถึงของหวานกลับรู้สึกว่านิดหน่อยน่าจะไหว รู้หรือไม่ว่าไม่ใช่เพราะว่าเรามีกระเพาะสำรอง อย่างที่คนญี่ปุ่นเรียกว่ากระเพาะของหวาน หากแต่เป็นผลจากกลไกทางกายวิภาคของสมองและฮอร์โมน ในเชิงกายวิภาคกระเพาะอาหารไม่ได้เป็นอวัยวะที่เต็มแล้วเต็มเลย แต่เป็นอวัยวะที่ยืดหยุ่นสูง ระหว่างการกิน กระเพาะจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่ากล้ามเนื้อเรียบคลายตัวเพื่อเพิ่มความจุโดยไม่ทำให้ความดันภายในสูงขึ้น โดยเฉพาะอาหารเนื้อนุ่มและหวานเช่นไอศครีม มูส หรือพุดดิ้ง ซึ่งแทบไม่ต้องใช้แรงย่อยเชิงกล กระเพาะจึงสามารถผ่อนคลายและรองรับอาหารเพิ่มได้ แม้จะเพิ่งผ่านมื้อหนักมาแล้วก็ตาม ขณะเดียวกันตัวการสำคัญอยู่ที่สมอง โดยเฉพาะระบบรางวัลและความพึงพอใจ มนุษย์ไม่ได้กินเพราะหิวอย่างเดียว แต่ยังมีกลไกที่เรียกว่าความหิวเชิงความสุข คือการกินเพราะอร่อยหรือให้ความรู้สึกสบายใจ อาหารหวานกระตุ้นระบบโดพามีนในสมองอย่างรุนแรง ทำให้เกิดแรงจูงใจในการกินต่อ และลดทอนสัญญาณอิ่มชั่วคราว อีกกลไกหนึ่งคือภาวะเบื่อรสชาติเดิม เมื่อเรากินอาหารเข้าไปนานๆ สมองจะตอบสนองต่อรสและเนื้อสัมผัสนั้นลดลง แต่เมื่อมีรสชาติใหม่เช่นหวานเปรี้ยว หรือครีมมี่เข้ามา ระบบรางวัลจะถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่กินของคาวต่อไม่ไหว กลับพอมีที่สำหรับของหวาน นอกจากนี้อาหารประเภทน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตยังเคลื่อนออกจากกระเพาะได้เร็วกว่าอาหารที่มีโปรตีน หรือไขมันสูง ทำให้ร่างกายรับรู้ว่าเป็นอาหารที่เบา และจัดการได้ง่าย แม้ในภาวะอิ่มแล้วก็ตาม สุดท้ายคือปัจจัยทางสังคมและอารมณ์ ของหวานมักเชื่อมโยงกับการเฉลิมฉลองความสุขและความเอื้อเฟื้อ งานวิจัยจำนวนมากพบว่าคนเรากินมากขึ้นในสถานการณ์พิเศษ การสังสรรค์ หรือเมื่อมีคนรอบข้าง ซึ่งล้วนเป็นบริบทที่ของหวานปรากฏอยู่เสมอ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณบอกว่าอิ่มจนกินต่อไม่ไหว แต่กลับยังหยิบเค้กหรือพุดดิ้งขึ้นมาได้ อย่าเพิ่งโทษตัวเอง นั่นไม่ใช่ความโลเล แต่คือกลไกอันชาญฉลาดของร่างกายและสมองมนุษย์ ที่ถูกออกแบบมาให้มีที่ว่างสำหรับของหวานเสมอ ขอขอบคุณข้อมูลจากkhaosodขอบคุณค่ะ